นี่คือเมื่อกี้ที่เล่ามาอยู่กรุงเทพกี่วันแล้วนะครับ
5 วัน 7 วันนี่แหละ
พี่สุวิทย์เป็นคนขอนแก่นครับ วันนี้เป็นวันที่ 5 ที่เขาตัดสินใจออกจากบ้าน มาเป็นแรงงานก่อสร้างในกรุงเทพ
ก็เมื่อก่อนก็ทำนาแล้วเกิดภาวะวิกฤตน้ำท่วมตั้งแต่ปี 54 แล้วเลยมา ก็เลยทำมานาไม่ขาดทุนเรื่อยไม่มีเงินรับใช้บ้างนี่ ก็อยู่ไม่ได้ก็ต้องออกทำงานก่อสร้างเนี่ยเป็นอาชีพสำรอง
พี่สุวิทย์เคยมีที่นา10 ไร่ครับ เป็นที่นามรดก เขาขายที่นาไปเพราะปัญหาหนี้สิน
นี่รุมเร้าก็เลยต้องใส่นาใช้หนี้ตอนนี้ก็ยังเป็นหนี้อยู่นะ
เป็นหนี้ประมาณเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ประมาณ 6-7 หมื่นเนี่ยหนี้ธนาคาร
บ้านที่น้ำท่วมนี่ก็เป็นเกือบเดือนเหมือนกัน
ก็ใช่ครับ เกือบเดือนเลยนะ ก็อยู่ไม่ได้แล้วไม่มีตังค์แล้วก็เลยเข้ามาทำงานเนี่ย
บ้านของพี่สุวิทย์ตั้งอยู่ในบ้านโนนหนองลาด ตำบลบ้านขาม อำเภอน้ำพอง หนึ่งในพื้นที่ประสบภัยน้ำท่วมรุนแรงของจังหวัดขอนแก่น
โดยบ้านโนนหนองลาดเนี่ยเนาะก็เป็นชุมชนหนึ่งที่เป็นพื้นที่ที่ราบลุ่มน้ำพองนะโดยปกติแล้วเนี่ยพื้นที่ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่เสี่ยงภัยอยู่แล้วก่อนหน้านี้นะครับช่วง หลังๆมาเนี่ย 3-4 ปีเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความต่อเนื่องเรื่องของภัยจากน้ำท่วมปี 60 63 6 64 65 อันนี้ต่อเนื่องมาเลย เพียงแต่ว่าปีนี้ อาจจะมา รุนแรงหน่อยหนึ่ง
ตั้งแต่เดือนกันยาที่ผ่านมาหลังจากเจอฝนรวมกับการระบายน้ำจากเขื่อนอุบลรัตน์ชาวบ้านที่นี่ต้องใช้เรือเป็นพาหนะหลักเดินทางเข้าสู่หมู่บ้าน พูดง่ายๆ บ้านโนนหนองลาด วันนี้มีสถานะเป็นเกาะกลางน้ำโดยสมบูรณ์
ซึ่งโดยสถานการณ์ฝนปีนี้เนี่ย เรา คาดการณ์ไม่ได้แล้วการฤดูการผลิตเนี่ย ทำให้พี่น้อง ต้องทำการผลิตหลายรอบมาก 3-4 รอบเพราะว่าเจอฝนแล้วทำให้การทำการผลิตหรือการทำนาเนี่ยยาก
นอกจากบ้านเรือนที่เสียหายจากน้ำท่วม พื้นที่เกษตรกรรมของที่นี่เสียหายทั้งหมดครับ
สวัสดีครับ
พี่ทองพานเป็นหนึ่งในชาวนาที่ปีนี้เธอลงทุนไปกว่า 60,000 บาท
หมดเลยค่ะ ปีนี้ก็ น้ำก็มาเรื่อยฝนก็มาแฮง เฮ็ดนาสองรอบสามรอบค่ะ
หมายถึงว่าทำสองสามรอบ
แม่นจั่งค่อยได้ขั้นสุดท้ายนี่น้ำก็มาท่วม เวลาจะได้รับผลผลิตอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ฝนก็มาน้ำก็มา ก็ไม่ได้เก็บเกี่ยว ถ้าบ่มีน้ำท่วมที่เนาะค่ะ ก็ได้ผลผลิตมา ก็ได้เงินกลับมาเป็นแสนอยู่นี่ค่ะ เวลาน้ำท่วมมาจั่งซี้บ่ได้หยังกลับคืนมาเลย ข้าวสิเฮ็ดพันธุ์จั่งซี้ก็บ่มี เฮ็ดพันธุ์ต่อไปก็บ่มีทุนจะลงทุนต่อไป
หมายถึงพันธุ์ข้าวก็ไม่มีเงินที่จะลงทุนใหม่ก็ไม่มี
ค่ะบ่มี
จากข้อมูลของกรมส่งเสริมการเกษตร น้ำท่วมในปีนี้ มีพื้นที่การเกษตรได้รับผลกระทบ 58 จังหวัด พื้นที่รวมเกือบ 5 ล้านไร่ และแน่นอนครับ นาข้าวได้รับผลกระทบมากที่สุด
นี่คือจุดที่เราอยู่นี่คือ
ที่นา
ที่นาหมดใช่ไหมฮะ
หมดเลยเนี่ยตรงนี้ทั้งหมดเลย ที่มองเห็นเนี่ยเวิงว้างเนี่ยนาทั้งนั้น
แล้วส่วนใหญ่เก็บกันยังฮะ
ยังเพิ่งกำลัง ตั้งท้องกำลังจะ ออกรวง
อืมยังไม่มีใครได้เก็บเลย
เนี่ย ไม่ได้เก็บเลย แม้แต่ต้นเดียว ข้าวงามงามงามท่วมหัว ข้าวท่วมหัว
ก็คือเนี่ยที่เราอยู่บนเรือนี่คือข้างล่างเป็นข้าวหมด
ข้าวหมดเลย
อืม
โอ้โหดูนะ ดูที่ มันลึกขนาดไหนเกือบเมตรหนึ่ง
อืม
เกือบ2 เมตรครึ่งอ่ะ
พื้นที่ที่เป็นพื้นที่เกษตรกรรมถ้าสมมติคิดเป็นตัวเลขที่เสียหายนี่ประมาณเท่าไหร่ครับ
1,200 กว่าไร่เฉพาะชุมชนนี้จริงๆแล้วทั้งอำเภอแถวนี้ก็เป็นแสนไร่
เฉพาะ ละ
เป็นแสน
อ๋อ เป็นแสนไร่
ครับ
การเกิดน้ำท่วมที่หนักขึ้นถี่ขึ้น เป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้ชาวบ้านในพื้นที่ขายที่ดินทำกินมากขึ้นครับ จากข้อมูลที่พ่อสวัสดิ์เก็บมา มีพื้นที่เกษตรประมาณ 300 ไร่ที่ถูกเปลี่ยนมือไปสู่คนนอกพื้นที่ พ่อสวัสดิ์ยังเล่าต่ออีกว่าจากการเก็บข้อมูลต่อเนื่องกว่า 10 ปี มีอย่างน้อย 13 ครอบครัวที่ต้องขายที่ดินทำกินออกไป
น้ำพองอำเภอน้ำพองเป็นพื้นที่อุตสาหกรรม อ้อยและน้ำตาลก็จะเป็น โรงงานขนาดใหญ่ แล้วก็พื้นที่โนนหนองลาดก็เป็น พื้นที่หนึ่งที่ โดนเขาเรียกอะไรดูดไปเป็นฐานการผลิตในเชิงอุตสาหกรรม200 กว่าไร่กับ300 ไร่พอมันไปอยู่ในฐานมือของกลุ่มทุนเนี่ยก็คิดว่าเอาขึ้นไม่ได้แล้ว เพียงแต่ว่าอนาคตเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นไหม ผมคิดว่าแนวโน้มมันก็มีจะเพิ่มขึ้นด้วย
การที่ชาวนาเนี่ยวิกฤตน้ำท่วมเนี่ยบางทีเราลงทุนเยอะใช่ไหมปีหนึ่งเนี่ยอย่างน้อย 3-4 หมื่นใช่ไหมครับ พอถูกน้ำท่วมเยอะ ทีนี้น้ำท่วม เงินจะไปใช้หนี้ก็ยังไม่มีนะเพราะว่าน้ำท่วมแล้ว หนี้แล้วก็บีบชาวนาใช่ไหม จะเป็นหาทางอื่นอย่างทำก่อสร้างอะไรวันละ200 300มันก็ยังไม่พอใช้หนี้เนี่ยจำเป็นต้องขายนาใช้หนี้
กว่าคนจะกลับมา สร้างเนื้อสร้างตัวเนี่ยใช้เวลา 5-6 ปีกว่าจะกลับมาในระบบเดิมได้ ซึ่งก็จะทำให้คนที่อยู่ตรงนี้เนี่ยจะต้องมีความอดทนสูง
ภัยพิบัติที่คาดเดาได้ยากเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้สมาชิกในชุมชน ต้องบอกลาถิ่นฐานเดิมครับ
แต่ที่เราอยากให้เกิดก็คือเป็นนโยบายรัฐเลยว่ากรณีพื้นที่ภัยพิบัติเนี่ยมันจะต้องมีนโยบายในการส่งเสริมอย่างจริงจังนะแล้วให้ทุนเพียงพอที่จะให้เขา กลับมามีทุนในการทำการผลิตอย่างน้อยๆครึ่งหนึ่งของมูลค่าของความเสียหายนะถ้าอย่างแปลงนาอย่างเงี้ยทุนการผลิตต่อรอบเนี่ย 6-7 พันอย่างน้อยมันต้องได้ 3-4 พันต่อไร่ประมาณเนี้ยก็จะทำให้ชุมชนเนี่ยมีทุนในการที่จะฟื้นฟูแล้วก็ทำการผลิตแล้วก็สามารถที่จะได้ผล จากการลงทุนตรงเองเพียงพอแต่ถ้าให้ไร่ละพัน ไร่ละพันครึ่งหนึ่งต้องเอาไปยังชีพนะ ทุนหนึ่งก็ครึ่งหนึ่งไปลงทุน มี10 ไร่ก็ทำได้3 ไร่5 ไร่อย่างเก่งนะทำได้ครึ่งหนึ่งก็คิดว่าการที่จะกลับเข้ามา ให้ชุมชน กลับมาฟื้นฟูและเข้มแข็งเหมือนกับน้ำไม่ท่วมเนี่ยยาก